อ่ะ
เอาผู้จัดกับเสี่ยวคนนี้เดียว
มาแล้วครับ อ่าเพิ่นบอกว่าแปดสิบโลมาแล้วเพิ่นว่า เอามาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยบาดนี่แปดสิบโลกำลังลากขึ้นมาเพิ่นว่านี่ อ้าวแปดสิบโลว่าซั่นแล้วว่า
ร่วมมาร่วม
อ่าปลาร่วมประมาณแปดสิบโลร่วมกันไว้นี่นี่ละเพิ่นว่า อ่าขึ้นแล้วบ่ครับนี่พ่อแล้วบ่ โอ้
ขายถูกครับ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด โอ้ปลาร่วมครับประมาณแปดสิบโลแล้วว่ะ
โลแปดสิบครับแปดสิบเลยโลแปดสิบครับ
อ่ะ อ่า
โลแปดสิบ
กิโลละแปดสิบบ่ครับอืม
ครับโลละร้อยครับแปดสิบครับ
อ๋อขายขายกิโลละร้อยแต่ว่าประมาณแปดสิบโล
เออแต่ว่าการเขาซื้อเขาลดลดให้เขา
โอ้สุดยอดครับเซียนทั้งไหนเนาะครับเนี่ยเซียนทั้งไหนครับเนี่ย
ลดให้โลละยี่สิบบาท
อืม
สีเกตครับ
อ๋อบึงคูสาน้อยเหรอ
อ่า
มาตะบันคูสาบ่
อ่า
โอ้ นี่แหละครับพี่น้องบันคูสาราศีสไลด์กันเองนี่เองนะครับพี่น้องครับ
ใช้แปดโล
โอ
ใช้ห้าโล
้ โลละแปดสิบบ่ครับเนี่ย
ครับ
ขายกิโลละแปดสิบบาทมาเด้อครับพี่น้องเด้อ
เอาหาโลป่ะ
โลละ
ใส่ประมาณห้าโล
เออเพื่อนจะเอาหาโลก็ได้เอาสามโลสี่โลสั่งได้เลย
อ่า อืมสั่งได้เลยเพิ่นว่านี่เสี้ยนแหมาตะบันคูสาบ่ครับเนี่ย
เออ คิวยาวนะครับเด้อผู้ใดรอจ้องซาได้ซาเด้อ
เออรีบเลยครับเพิ่นว่า
รีบเลยเด้อครับ
ภาษานี่บ่ท่านเลยเพิ่นว่านะครับพี่น้อง
บ่ท่านเห็นโลละแปดสิบจริงเลยนี่
โลละแปดสิบบาท
ดีกว่าเขาจะไปซื้อโลละร้อยเนาะ
เขาเอิ้นว่าปลาอีหยังก็ครับเนี่ย
ปลาบึกบึกกับบึก
บึกครับบึกบึก
อืม บึกบึกโลละแปดสิบเพิ่นว่า
ตลาดโลละร้อยห้าสิบครับ
อืม
ปลาหมึกโลละร้อยห้าสิบตลาด
นี่ครับพี่น้องนี่ละนี่ละเซียนเพิ่น
แก้มดำก็มีนะครับเด้อ
โอ้โลละร้อยห้าสิบบาทโอ้โลละแปดสิบนะครับพี่น้องขออภัย
เออตอนนี้ขึ้นจากบ่อจริงๆขายจริงๆซื้อตัวหนึ่ง
โอ้ขึ้นจากบ่อสดๆร้อนๆเลยเนาะ
แถมตัวหนึ่ง
อือขึ้นจากบ่อสดๆร้อนๆ
โดมาไง
มามา